กัดแล้วครับ โดนแล้วครับ ตัวแรกนะครับกัดแล้วหลุดไป เต็มๆครับ ก็ทีแรกกัดนะครับตัวเล็กกัดทีนึงแล้วก็มันคายนะครับผม แล้วก็ตัวนี้มาซ้ำทีที่สอง ไซส์ก็พอได้ครับ เป็นกบยางแก้คันนะครับตัวนี้ออกแบบมาให้มีขานะครับผมขาด้านข้างเพื่อ ที่จะให้สามารถตีในน้ำโล่งก็ได้นะครับผมหรือว่าจะตีในที่รกก็ได้นะครับสามารถใช้งานได้ทั้งสองที่เลย ก็เป็นอีก ก็เป็นข้อดีนะครับของการที่ออกแบบมามีขานะครับผมแล้วปลาก็ไม่ค่อยระแวงครับเพราะว่ามันจะเหมือนธรรมชาติมาก คือเหมือนเขียดมีขาครับอะไรประมาณนี้ครับ เต็มๆครับตัวนี้กับปลาช่อนนะครับผมเหมาะมาก กบยางแก้คันครับฝากไว้ด้วยครับสุดยอดมากครับ